สวัสดีครับ สวัสดีครับ อากาศร้อนๆนะครับว่า วันนี้นะครับโอ้โหอากาศร้อนเปรี้ยงเลย เราก็อยู่ที่กลางทุ่งนากันเลยครับเนี่ยมะพร้าวอยู่ต้นเดียวโดดๆโอ้โหท่านผู้ชม โอ้โห มะพร้าวอยู่กลางทุ่งนาเลยครับเนี่ยอยู่ต้นเดียว โอ้อาจารย์เราก็ไม่หวั่นนะครับไม่ว่าจะร้อนแค่ไหน ดูที่มันจะมีเยอะไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอาจารย์เราก็ขึ้นไปแล้วนะครับ อากาศมันก็ร้อนเปรี้ยงเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหมะพร้าวกลางทุ่งนา ดูช็อตเด็ดนะครับท่านผู้ชม อาจารย์จะเอาข้าวขึ้นไปส่งเปล่าเนี้ย แสดงว่าต้นนี้เหนียวมากครับ ท่านผู้ชม เฮ้ยอาจารย์กูหลับไปวะ อาจารย์เราอืดโอ้แสดงว่าหลับแล้ว อาจารย์ยังอยู่หรือเปล่าวะนะ เสียงดังอึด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 เลยครับท่านผู้ชม ทางขยับแสดงว่ายังอยู่ครับ โอ้ลงมาแล้วครับท่านผู้ชมสวยงามมาก นี่ครับ มะพร้าวของนักล่าริมตลิ่งครับ มะพร้าวเก็บไอ้ไม่ใช่มะพร้าวกบ เคเรโระนะครับ มะพร้าวกบเคเรโระมะพร้าวใหญ่นะครับ แล้วก็นักล่าริมตลิ่ง ต่อก็มีนะครับ ครับโอ้โหสวยงามมาก อากาศก็ร้อนนะครับโอ้โหเรามาอยู่กลางทุ่งนาร้อนเปรี้ยงเลยครับเนี่ยมีมะพร้าวก็มีอยู่ต้นเดียวครับ โอ้โหต้นเดียวโดดๆนี่ครับโอ้โหร้อน เปรี้ยงเลยเนี่ย อาจารย์เจออะไร อ๋อมันแหลม อ๋อพร้าวกุ้งน้ำไม่ค่อยมีกินครับกลางทุ่งนาพร้าวมันก็เลยแหลมๆเนี่ยครับ ท่านผู้ชม อาจารย์บอกทรงมันแหลม หมดแล้วยังอาจารย์ ฮะ ยังไม่หมดเหรอ อาจารย์ตัด นี่ครับเราก็อยู่กลางทุ่งนาเลยครับเนี่ยโอ้โหร้อนมาก มีอยู่ต้นเดียวนะครับเนี่ยโอ้โห เราก็มาซื้อกันอยู่กลางทุ่งนาเลยครับ โอ้โห อากาศมันร้อนจริงๆ โอ้โหต้นนี้ใช้เวลานานมากครับท่านผู้ชมผมจะหมด เครื่องตัวสั่นไม่ไหวครับ <laughs> ร้อน สวัสดียามบ่ายๆครับโอ้โหร้อนมากเลยเนี่ย สวัสดียามบ่ายๆครับอากาศร้อนๆลมพัดเย็นๆเราอยู่กลางทุ่งนาเลยครับเนี่ย โอ้โหอาจารย์ แสดงว่าต้นนี้ โอ้โหมันหล่นมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ ตุบตับตุบตับเลย โอ้โหสวัสดีครับ ที่กลางทุ่งนา อาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วครับต้นนี้ร้อนมาก นี่ครับเลื้อยลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมาแล้วนะครับมา เลื้อยลงมาแล้วนะครับ สวัสดีครับอากาศร้อนๆลมพัดเย็นๆโอ้โหร้อนจริงๆ